เคยรู้สึกไหมคะว่าทุกวันนี้มันมีแรงกดดันแปลกๆ ให้เราต้องคิดบวกอยู่ตลอดเวลา
อืม จริงครับ
โดยเฉพาะเวลาเราถ่ายโซเชียลมีเดียค่ะ จะเห็นแต่ชีวิตด้านที่แบบ perfect ของคนอื่น
ใช่
จนเราเผลอรู้สึกไปว่า ถ้าเราทุกข์กังวล หรือแค่รู้สึกไม่โอเคเนี่ย มันเป็นเรื่องผิดปกติ ปรากฏการณ์เนี้ยเขามีชื่อเรียกเก๋ๆด้วยนะคะว่า toxic positivity
ครับ หรือการคิดบวกแบบเป็นพิษ ซึ่งมันร้ายตรงที่มันทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองซ้ำสองเลยนะ
ซ้ำสองยังไงคะ
คือ 1 คือแย่จากเรื่องที่เจอ แล้วก็มาแย่ที่ตัวเองดันมีความรู้สึกเชิงลบอีก ทั้งๆที่ความโกรธ ความเศร้า ความกังวล มันคือระบบสัญญาณเตือนของร่างกาย เหมือนความเจ็บปวดทางกายเป๊ะๆเลยครับ การพยายามไปกดมันไว้ ก็เหมือนเราปิดเสียงนาฬิกาปลุกตอนไฟไหม้นั่นแหละครับ
เอาละค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่สวนกระแสวัฒนธรรมนี้แบบสุดขั้วเลย จากบทวิเคราะห์งานเขียนของมาร์คแมนสัน
อืม
ที่เขาเสนอไอเดียที่ฟังดูตอนแรกอาจจะบ้าบิ่นมาก ว่ากุญแจสู่ชีวิตที่ดี ไม่ใช่การกำจัดความทุกข์ให้หมดไป แต่คือการเลือกความทุกข์ที่คุ้มค่า ที่เราเต็มใจและยินดีจะเผชิญกับมันต่างหาก
เป้าหมายของการคุยกันวันนี้คือการลองมารื้อดูกันครับว่าทำไมการยอมรับความจริงอันโหดร้ายของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว ข้อจำกัด หรือความเจ็บปวด
ค่ะ
ถึงอาจเป็นรากฐานที่มั่นคงกว่าของความสุขในระยะยาว มันคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ แทนที่จะวิ่งหนีความจริงครับ
ค่ะ เราจะพาไปสำรวจแนวคิดเด็ด ๆ อย่างวงจรนรกจากผลสะท้อน แล้วก็กฎการย้อนกลับที่บอกว่ายิ่งพยายามมีสุขกลับยิ่งทุกข์
ครับ
ไปจนถึงการนิยามความสุขกันใหม่ทั้งหมดในฐานะการแก้ปัญหาที่ไม่มีวันสิ้นสุด โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่กับดักแรกที่หลายคนน่าจะติดอยู่บ่อยๆ เลย วงจรนรกจากผลสะท้อนหรือ the feedback loop from hell
ชื่ออย่างกับหนังไซไฟเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ชื่อเท่มาก มันคืออะไรกันแน่คะ
มันคือสภาวะที่เราได้ไม่ได้ทุกข์เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆอะครับ แต่เราทุกข์ซ้ำซ้อนเพราะความรู้สึกของเราที่มีต่อความรู้สึกนั้นอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
พูดง่ายๆ คือการตัดสินตัวเองที่มีอารมณ์ลบ พอเรารู้สึกกังวล เราก็รู้สึกกังวลที่ตัวเองเป็นคนขี้กังวล พอรู้สึกผิดกับเรื่องอะไรสักอย่าง เราก็รู้สึกผิดที่ตัวเองรู้สึกผิด มันคือการซ้ำเติมตัวเองไปเรื่อยๆ ในหัวไม่จบไม่สิ้น
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนล้มแล้วแทนที่จะลุกกลับเอาไม้มาฟาดตัวเองซ้ำที่ดันซุ่มซ่ามล้มลงไป แล้วอะไรที่ทำให้วงจรนี้มันรุนแรงขึ้นในยุคนี้ล่ะคะ
ตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีก็คือโซเชียลมีเดียเลยครับ ที่คัดสรรมาแต่ภาพชีวิตด้านที่เป็น highlight reel ของคนอื่น
จริงค่ะ
มันสร้างมาตรฐานที่เป็นไปไม่ได้ขึ้นมาทำให้เราเกิดการเปรียบเทียบแล้วก็รู้สึกว่า การมีความรู้สึกแย่ๆเนี่ยเป็นสิ่งผิดปกติ เป็นความล้มเหลวส่วนตัว ซึ่งทางออกที่บทวิเคราะห์นี้เสนอก็เรียบง่ายจนน่าตกใจนะ
ยังไงคะ
นั่นคือการยอมรับไปเลยว่า ก็รู้สึกแย่อยู่ แล้วไงล่ะ การช่างแม่งความรู้สึกเชิงลบของตัวเอง คือการตัดวงจรแรงกดดันนั้นทิ้งไป พอเราเลิกตัดสินตัวเอง เราก็จะก้าวข้ามมันไปได้ง่ายขึ้นเอง
พอพูดแบบนี้แล้วมันเหมือนมีอีกแนวคิดหนึ่งที่เข้ามาเสริมเลย คือกฎการย้อนกลับของนักปรัชญาอลันวอชที่บอกว่า ยิ่งเราพยายามไล่ตามความรู้สึกบวกมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งรู้สึกแย่ลงเท่านั้น ฟังดูขัดกับความรู้สึกสุดๆเลยนะคะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เพราะการไล่ตามอย่างเอาเป็นเอาตายมันคือการตอกย้ำอยู่ตลอดเวลาถึงสิ่งที่เรายังขาดอยู่ไงครับ
อ๋อ
ในบทวิเคราะห์มีตารางเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก เช่น การพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะรวย มันจะยิ่งตอกย้ำความรู้สึกว่าตัวเองยังไม่รวยพออยู่ตลอดเวลานำไปสู่ความเครียดเรื้อรัง หรือการพยายามจะเป็นคนสวยให้ได้ ก็ยิ่งทำให้เราหมกมุ่นกับข้อบกพร่องของตัวเองจนไม่มั่นใจ
แต่ในทางกลับกันการยอมรับประสบการณ์ลบ กลับให้ผลลัพธ์ที่เป็นบวก อันนี้สิที่น่าสนใจ
ใช่ครับ เช่นการยอมรับความล้มเหลวและความผิดพลาดของตัวเอง มันทำให้เรากล้าหาญขึ้น เพราะเราเลิกกลัวมันแล้ว หรือการยอมรับความกังวลตรงๆ ก็จะช่วยหยุดวงจรนรกที่ว่า และทำให้ใจสงบลงได้เอง มันเหมือนกับการเลิกดิ้นรนในบ่อทรายดูดนั่นแหละครับ ยิ่งดิ้น ยิ่งจม การยอมรับและอยู่นิ่งๆ กลับทำให้เราลอยตัวขึ้นมาได้
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าเราถูกสอนมาผิดๆเลยนะคะ ที่ว่าความสุขคือการไม่มีปัญหา แต่แนวคิดนี้กำลังจะบอกว่า
ถูกต้องครับ หรือจริง ๆ แล้วความสุขมันคือตัวปัญหาเอง
นั่นคือการพลิกมุมมองครั้งใหญ่เลยค่ะ แมนสันเสนอว่าชีวิตไม่ใช่การเดินทางไปสู่ดินแดนที่ไร้ปัญหา แต่ชีวิตคือลำดับของปัญหาที่ไม่มีวันจบสิ้นต่างหาก
ค่ะ การแก้ปัญหาหนึ่งได้ก็แค่นำเราไปสู่ปัญหาใหม่ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเสมอ คนที่สุขภาพดีก็มีปัญหาเรื่องการหาเวลาไปยิม คนรวยก็มีปัญหาเรื่องภาษีและมรดก
แปลว่าความสุขไม่ใช่ผลลัพธ์สุดท้ายที่รออยู่ปลายทาง
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือกิจกรรมหรือกระบวนการของการได้ลงมือแก้ปัญหาที่เราเห็นว่ามันมีความหมาย และสอดคล้องกับคุณค่าของเราต่างหาก
อืม
ถ้ามองในมุมชีววิทยา ความเจ็บปวดก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่เป็นสัญญาณเตือนที่จำเป็นต่อการรอดชีวิต อารมณ์เชิงลบก็เช่นกัน มันคือเสียงเรียกให้ลงมือทำหรือ call to action
เสียงเรียกให้ลงมือทำ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ความโกรธอาจจะกำลังบอกเราว่ามีคนล้ำเส้นเราอยู่ และเราต้องปกป้องขอบเขตของตัวเอง
ค่ะ
ความเศร้ากำลังบอกว่าเราสูญเสียสิ่งสำคัญไป และเราต้องใช้เวลาเยียวยา ความกังวลกำลังบอกว่ามีภัยคุกคามในอนาคต และเราต้องเตรียมตัวรับมือ การเพิกเฉยต่ออารมณ์เหล่านี้ก็เท่ากับเราทิ้งโอกาสที่จะปรับปรุงชีวิตตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย
พอเข้าใจแบบนี้แล้วคำถามสำคัญของชีวิตก็ควรจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะถามว่าเราต้องการอะไรจากชีวิต
ครับ ซึ่งคำตอบมักจะสวยหรู
ใช่ค่ะ ฉาบฉวยอย่างเช่น อยากมีความสุข อยากประสบความสำเร็จ แต่มันกลวงมาก บทวิเคราะห์นี้เสนอคำถามที่ทรงพลังกว่าคือ เรายินดีจะแบกรับความเจ็บปวดแบบไหนเพื่อมัน
คำถามนี้มันตัดเรื่องเพ้อฝันออกไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันกรองเหลือแต่ความจริง บทวิเคราะห์ยกตัวอย่างได้เห็นภาพมาก คนที่อยากหุ่นดีแต่เกลียดการออกกำลังกาย จะไม่มีวันสำเร็จ
อืม
เพราะเขาต้องการแค่รางวัล แต่ไม่พร้อมที่จะสู้กับกระบวนการที่ต้องเหนื่อยและเจ็บปวด คนที่อยากเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จ แต่ทนความไม่แน่นอนและการถูกปฏิเสธไม่ได้ ก็จะไปไม่ถึงไหน ความสุขมันอยู่ในการต่อสู้ที่เราเลือกเอง ไม่ใช่ในชัยชนะที่ปลายทาง
ประเด็นนี้สรุปได้คมคายมากครับว่า ความพึงพอใจในชีวิตที่แท้จริง จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราเจอปัญหาที่เราสนุกที่จะลงมือแก้ไขมัน และเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับความยากลำบากที่มาพร้อมกับปัญหานั้น
มาต่อกันที่อีกหนึ่งปัญหาร่วมสมัยค่ะ คือความเชื่อที่ถูกปลูกฝังกันมาว่า ทุกคนพิเศษและคู่ควรกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ๆ อ่า ครับ
ฟังดูดีนะคะ แต่แมนสันวิเคราะห์ว่าสิ่งนี้สร้างลัทธิสิทธิประโยชน์หรือ entitlement ขึ้นมา มันส่งผลเสียยังไงคะ
มันทำให้คนรู้สึกว่าตัวเองสมควรจะได้รับอะไรดีๆ โดยไม่ต้องพยายาม หรือในทางกลับกันก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่อของโลกมากกว่าคนอื่น พอเจอความจริงว่าตัวเองก็เป็นแค่คนธรรมดา ไม่ได้พิเศษกว่าใคร ก็จะเปราะบางและรับไม่ได้
อ๋อ
ซึ่งการยอมรับความเป็นคนธรรมดาหรือ mediocrity ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะครับ แต่มันคืออิสรภาพต่างหาก
อิสรภาพจากการต้องพิเศษตลอดเวลา
ใช่ครับ ในทางทฤษฎีมันคืออิสรภาพ แต่ในทางปฏิบัติมันยากมากเลยนะ
อืม
เพราะสังคมเราตีตราคำว่าธรรมดาว่าเป็นความล้มเหลว การจะไปถึงจุดที่รู้สึกเป็นอิสระได้จริง ๆ เลย ต้องผ่านด่านการต่อสู้กับความคาดหวังของคนอื่นและของตัวเองอย่างหนักเลย แต่เมื่อเราทำได้ เราจะเลิกกดดันตัวเองว่าต้องโดดเด่นในทุกๆ ด้าน และเอาพลังงานไปใช้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิตได้
เช่น
เช่น การเป็นเพื่อนที่ดี การเป็นลูกที่ดี หรือการทำงานอดิเรกที่เรารักจริง ๆ โดยไม่ต้องแคร์ว่ามันจะเจ๋งในสายตาใครหรือเปล่า
มีกรณีศึกษาที่เปรียบเทียบเรื่องนี้ได้ดีมากค่ะ คือเรื่องบรรทัดฐานหรือ Metrics ในการวัดคุณค่าชีวิต ระหว่างเดฟ มัสเทนที่ถูกไล่ออกจากวงเมทัลลิกากับพีทเบสที่ถูกไล่ออกจาก The Beatles
อ๋อ ครับ
ทั้งสองคนเจอชะตากรรมคล้ายกัน คือถูกเตะออกจากวงที่กำลังจะกลายเป็นตำนาน แต่ผลลัพธ์ทางความสุขต่างกันลิบลับเลย
เป็นตัวอย่างที่เจ็บปวดแต่ก็ทรงพลังมากนะครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่า เราสามารถมีทุกอย่างที่โลกภายนอกเรียกว่าความสำเร็จ แต่ถ้าบรรทัดฐานข้างในใจเรา มันผิดที่ผิดทาง เราก็ไม่มีวันรู้สึกพอใจได้เลย
ถูกต้องค่ะ มัสเทนใช้ทั้งชีวิตพยายามทำวงของตัวเอง Megadeth ให้ประสบความสำเร็จเพื่อเอาชนะ Metallica
ซึ่งเขาก็ทำได้นะ
ใช่ค่ะ วงของเขาโด่งดังและขายอัลบั้มได้หลายสิบล้านชุด แต่ในการให้สัมภาษณ์ เขายังบอกว่ารู้สึกเป็นผู้แพ้อยู่ดี
โอ้โห
เพราะเขาใช้ความสำเร็จของเมทัลลิก้าเป็นบรรทัดฐานวัดชีวิตตัวเอง ในขณะที่พีทเบสซึ่งถูกไล่ออกจาก The Beatles ก่อนวงจะดังเป็นพลุแตก กลับมีความสุขมากกว่า
เพราะอะไรครับ
เพราะเขาเปลี่ยนบรรทัดฐานชีวิตไปให้คุณค่ากับครอบครัวความสุขที่เรียบง่ายในชีวิตประจำวันแทน เขาเลือกเกมที่เขาชนะได้
มันคือการวิ่งไล่ตามเส้นชัยของคนอื่นไปตลอดชีวิตจริง ๆ ครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็โยงไปสู่คำถามที่ว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนคือคุณค่าที่ดีที่เราควรยึดเป็นบรรทัดฐาน
นั่นสิคะ
ในบทวิเคราะห์เขาก็ให้หลักเกณฑ์ง่าย ๆ มาเหมือนกัน 1 คือมันต้องตั้งอยู่บนความจริง 2 คือเป็นประโยชน์ต่อสังคม และ 3 คือเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ด้วยตัวเอง เช่น ความซื่อสัตย์ความคิดสร้างสรรค์ ส่วนคุณค่าที่เลวร้ายมักจะขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก เช่น ความสุขชั่ววูบจากการเสพสุข หรือการต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอ
พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าเราต้องยอมจำนนต่อโชคชะตาเลยนะคะ ถ้าเจอเรื่องร้ายๆก็ต้องยอมรับไป แต่บทวิเคราะห์นี้ก็กลับเสนอคุณค่าข้อแรกที่สวนทางกับความคิดนั้นอย่างสิ้นเชิงเลย คือความรับผิดชอบ
เรื่องนี้คนมักจะสับสนกันระหว่างความผิดกับความรับผิดชอบนะครับ
ใช่เลยค่ะ แมนชั่นย้ำว่าสองคำนี้ไม่เหมือนกัน ความผิดอาจจะเป็นเรื่องในอดีตที่เราควบคุมไม่ได้
ครับ
เช่นเราอาจจะไม่ได้ผิดที่เกิดมาจน หรือเจออุบัติเหตุ แต่เรารับผิดชอบ 100%ว่าจะตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นอย่างไรในปัจจุบัน
อืม
เขาเล่าเรื่องของวิลเลียมเจมส์นักจิตวิทยาชื่อดัง ที่เคยป่วยหนักทั้งกายและใจจนคิดฆ่าตัวตาย
จุดเปลี่ยนของเขาคืออะไรครับ
เขาตัดสินใจทำสัญญากับตัวเองค่ะ ว่าจะลองรับผิดชอบต่อทุกอย่างในชีวิตตัวเอง 100%เป็นเวลา 1 ปีเต็ม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะมองว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเขาที่จะต้องจัดการมันให้ได้
ครับ
การเปลี่ยนมุมมองจากเหยื่อมาเป็นเจ้าของชีวิตนี่แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง มันคือการดึงอำนาจกลับมาไว้ที่ตัวเอง
การเลือกที่จะรับผิดชอบนี้มันทรงพลังจริง ๆ ครับ แล้วมันก็นำไปสู่คุณค่าข้อที่ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือความไม่แน่นอน
ค่ะ
การเชื่อว่าตัวเองถูกเสมอ คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการเติบโต เราควรฝึกที่จะเป็นคนผิดบ้าง เพราะความก้าวหน้าไม่ได้มาจากการหาคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แต่มาจากการตัดสิ่งที่ผิดออกไปทีละน้อย
อืม
ๆมีเรื่องราวสุดขั้วที่สะท้อนประเด็นนี้ได้ดีมาก คือเรื่องของทหารญี่ปุ่นชื่อฮิโรโอโนดะ
อ๋อ คนที่รบในป่าต่ออีกหลายสิบปีหลังสงครามโลกจบใช่ไหมคะ เคยได้ยินเรื่องนี้ น่าทึ่งมาก
ใช่ครับ เขากับทหารอีก 3 คนไม่ยอมรับความจริงว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงแล้ว และยังคงสู้รบในป่าที่ฟิลิปปินส์ต่อไปอีกเกือบ 30 ปี
โห 30 ปี เพียงเพราะไม่สามารถยอมรับได้ว่าตัวเองอาจจะผิด หรือสิ่งที่เคยเชื่อมันเปลี่ยนไปแล้ว
ถูกต้องครับ มันคือภาพสะท้อนที่เจ็บปวดของการไม่ยอมรับความไม่แน่นอน และการยึดติดกับอัตลักษณ์ที่ตายตัวเกินไป การเปิดใจว่าฉันอาจจะผิดก็ได้ คือประตูบานแรกสู่การเรียนรู้และการเติบโตที่แท้จริง
ซึ่งการจะยอมรับว่าตัวเองผิดได้ ก็ต้องไม่กลัวความล้มเหลว failure ซึ่งเป็นคุณค่าข้อที่ 3 เรื่องนี้แมนสันเสนอ หลักการลงมือทำหรือ do something principle ที่พลิกสมการความเชื่อเดิมๆของเราเลยค่ะ ปกติเราจะคิดว่า ต้องมีแรงบันดาลใจก่อน ถึงจะมีแรงจูงใจ แล้วถึงจะลงมือทำใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คนส่วนใหญ่รอให้รู้สึกอยากทำก่อน
แต่แมนสันบอกว่าให้กลับด้านเลย คือให้เริ่มจากการกระทำก่อน
อ๋อ
การลงมือทำสิ่งเล็กๆ แม้จะยังไม่รู้สึกอยากทำ เช่น อยากเขียนหนังสือก็แค่เริ่มเขียนหนึ่งประโยค อยากออกกำลังกายก็แค่ลุกไปใส่ชุดกีฬา การกระทำเล็กๆ นี่แหละ ที่จะสร้างแรงส่ง และแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นตามมาเอง
เหมือนกับว่าแรงจูงใจไม่ใช่เงื่อนไข แต่เป็นผลลัพธ์ของการลงมือทำสินะครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่คุณค่าอีกข้อที่คนส่วนใหญ่กลัวกันมาก ๆ เลย คือการปฏิเสธ
ข้อนี้น่าสนใจมากในยุคที่มีทางเลือกมากมายจนล้นเกินนะครับ เราถูกบอกว่าให้เปิดรับทุกโอกาส แต่ในบทวิเคราะห์นี้กลับบอกว่า การไม่ปฏิเสธอะไรเลยเท่ากับการสูญเสียตัวตนไปเรื่อยๆ การปฏิเสธช่วยให้เรากำหนดขอบเขตและความสำคัญของชีวิตได้
มันเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องความกว้างกับความลึกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์ชี้ว่าอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการมีทางเลือกไม่สิ้นสุด ซึ่งเป็นแค่ความกว้าง breadth
ค่ะ
เหมือนการชิมอาหารบุฟเฟ่ต์ทุกอย่างอย่างละคำ แต่มาจากการผูกมัดหรือ commitment กับบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกับเราจริง ๆ ซึ่งจะสร้างความลึกซึ้ง depth ให้กับประสบการณ์ชีวิต การเลือกที่จะอยู่กับคนคนเดียว การเลือกที่จะทำงานสายอาชีพเดียวให้เชี่ยวชาญ การปฏิเสธทางเลือกอื่นทั้งหมดนี่แหละที่ทำให้ทางเลือกที่เราเลือกมีความหมายขึ้นมา
เหมือนกับการบอกว่าการ say no กับสิ่งที่ไม่สำคัญ คือการ say yes ที่ทรงพลังที่สุดให้กับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และคุณค่าข้อสุดท้ายที่อาจจะฟังดูหดหู่ที่สุด แต่ก็อาจจะทรงพลังที่สุดเช่นกัน คือการพิจารณาความตาย
Memento Mori การระลึกถึงความตาย ฟังดูน่ากลัวนะครับ แต่ทำไมมันถึงเป็นคุณค่าที่สำคัญล่ะครับ
เพราะมันคือฟิลเตอร์ที่ดีที่สุดค่ะ การระลึกอยู่เสมอว่าเวลาของเรามีจำกัด จะช่วยปัดเป่าเรื่องไร้สาระ ความกังวลเล็กๆน้อยๆ หรือความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต และทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงได้โดยอัตโนมัติ
อื
เหมือนกับที่สตีฟ จ็อบส์เคยพูดไว้ในสุนทรพจน์ระดับตำนานว่า การระลึกว่าเราจะต้องตาย คือวิธีที่ดีที่สุดในการเลี่ยงกับดักความคิดที่ว่าเรามีอะไรจะเสีย
เพราะเมื่อความตายอยู่ตรงหน้า ทุกอย่างก็กระจ่างขึ้นมาทันทีสินะครับ ทุกการตัดสินใจในชีวิตมีความหมายและมีน้ำหนักขึ้นมาทันที
ใช่เลยค่ะ ซึ่งพอรวบยอดทั้งหมดแล้ว ปรัชญาการช่างแม่งที่ว่านี้ มันไม่ใช่การเมินเสยต่อโลก หรือการไม่แคร์อะไรเลยนะคะ
ครับ
แต่มันคือการเลือกอย่างพิถีพิถัน ว่าเราจะยอมเสียพลังงานไปใส่ใจกับอะไรบ้าง มันคือศิลปะของการจัดลำดับความสัมพันธ์ในชีวิต โดยใช้คุณค่าที่แท้จริงของเราเป็นเข็มทิศ
ในบทวิเคราะห์มีตัวละครเปรียบเทียบที่น่ารักปนน่ากลัวชื่อ Disappointment Panda หรือแพนด้าผู้สร้างความผิดหวังครับ
<laughs> ชื่อน่ารักจัง
แมนสันสร้างขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ของความจริงที่เจ็บปวดแต่จำเป็นที่เราต้องได้ยินเพื่อการเติบโต แพนด้าตัวนี้จะมาเคาะประตูบ้านแล้วบอกความจริงที่เราไม่อยากฟัง เช่น การหาเงินเยอะๆ ไม่ได้ทำให้ลูกรักคุณมากขึ้นหรอกนะ หรือความหลงใหลที่คุณมีต่องานนั้น เป็นแค่เรื่องหลอกตัวเอง
เป็นฮีโร่ที่เราต้องการแต่ไม่ใช่ฮีโร่ที่เราอยากได้สินะคะ <laughs> แต่การได้ยินความจริงที่เจ็บปวดเนี่ยแหละที่ทำให้เราเลิกพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากให้เป็น แล้วหันมาซื่อสัตย์กับข้อจำกัดและความเป็นจริงของตัวเอง
ครับ
ซึ่งนั่นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่มีความหมายอย่างแท้จริง
ถูกต้องครับ มันคือการยอมรับความจริง เพื่อสร้างสุขภาพจิตที่แข็งแกร่งขึ้นมาจากข้างใน
สุดท้ายนี้บทวิเคราะห์ทั้งหมดชี้ไปในทางเดียวกันว่า ชีวิตที่มีความหมายเกิดจากการเลือกที่จะทำหรือเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ แต่ดิฉันอยากจะชวนคิดต่อไปอีกนิดว่า ถ้าการกระทำที่มีความหมายที่สุดในวันนี้ ไม่ใช่การเพิ่มเป้าหมายใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิต แต่เป็นการเลือกที่จะเลิกใส่ใจอะไรบางอย่างออกไปล่ะคะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ทรงพลังมากครับ ลองคิดดูกันนะครับว่า มีภาระที่ไม่จำเป็น ความคาดหวังของสังคม หรือบรรทัดฐานที่ไร้ความหมายอะไรบ้าง ที่เราแบกอยู่ทุกวันนี้ ที่เราสามารถปล่อยวาง หรือช่างแม่งมันได้ในตอนนี้ เพื่อเปิดพื้นที่ว่างให้กับสิ่งที่สำคัญอย่างแท้จริงสำหรับชีวิตของเราเอง